เอาละค่ะ ต่อไปคอลเลกชันพิเศษนี้นะคะ ครูเนยจะพูดถึงเรื่องของการเขียน affirmation นั่นเองค่ะ การเขียน affirmation นะคะ หรือว่าการเขียน self talk ค่ะทุกคน อาจจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันพิเศษที่เอาไว้ใช้ในการเหลาคมให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะเขาเรียกว่างานสำริดชีวิตรื่นรมนะคะ ชีวิตจะรื่นรมได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง เรารู้ว่าฉันเนี่ยคือใครเนาะ ฉันน่ะคือใครนะคะ ใครคือคนที่ฉันเป็นนะคะ ใครคือคนที่ฉันเนี่ยปรารถนาที่จะเป็นนะคะ และไอ้เวอร์ชั่นคนคนนั้นคำพูดศักดิ์สิทธิ์อันนั้นนะคะ ในชีวิตของเราคือคำพูดอะไรคะ นี่คือคอลเลคชันพิเศษในการเขียน affirmation นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียน affirmation กันทุกคน ใครที่มีหนังสือนะคะ สั่งจิตเป็นเศรษฐีนะคะ ก็จะมี affirmation ใช่ไหม เราสามารถเลือกคำพลังงานบวกเนี่ยนะคะ ในสมุดบันทึกเล่มนี้ก็ได้ หรือว่าหากคุณนะคะมี affirmation ศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะคะ หากคุณมี affirmation หรือคำพูดศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเนี่ยโปรแกรมตัวเองอยู่แล้วนะคะ สามารถเลือกใช้คำพูดนั้นได้เลยอ่ะเดี๋ยวครูเนยยกตัวอย่างนะคะ เช่น นี่ครูเนยชอบประโยคนี้ ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง นี่คือ affirmation ศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคะ วิธีการนะ คุณสามารถที่จะเขียนนะคะ หยิบสมุดบันทึกของคุณขึ้นมานะคะ แล้วให้คุณเขียน affirmation เลยนะคะอ่ะ affirmation นะคะ affirmation my affirmation นะคะ ก็ไม่มีอะไร อันนี้คือ collection พิเศษ ครูเนยทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า จริงๆ บูโจเนี่ยมันสามารถทำหลายอย่างให้กับเราได้นะคะ แล้วครูเนยก็ตั้งใจด้วยที่จะทำให้ตกแต่งน้อยที่สุดให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขียนง่ายๆนะคะ เพราะว่าแก่นของมันคือสาระสำคัญคือเนื้อหาที่คุณเขียน แก่นมันไม่ใช่ต้องวาดรูประบายสี โอเคไหมอ่ะ affirmation นะคะ ครูเนยจะเลือกประโยคหนึ่งประโยค แล้วครูเนยจะเขียนสิ่งนี้นะคะ 21 ข้อ นะคะอ่ะไม่พอใช่ไหม20 21อ่ะนี่คือ affirmation ของครูเนยนะคะ เช่นเมื่อกี้ครูเนยบอกว่าฉันอะไรนะ เมื่อกี้ที่ครูเนยบอกว่าครูเนยชอบประโยคนี้นะคะอ่ะ ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันในทุกๆทางอ่ะฉันรวยขึ้นนะคะ ครูเนยก็จะเขียนว่าฉัน รวยขึ้น ใน ทุกๆวัน และ ใน ทุกๆทาง แล้วครูเนยก็เขียนอย่างเงี้ย ฉันรวยขึ้น ใน ทุกๆวัน ตอนเขียนพูดกับตัวเองในใจไปด้วยนะคะ และในทุกๆทาง แล้วก็เขียนอีก ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง ข้อที่ 4 ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง ข้อที่ 5 ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง เขียนไปจนถึง 21 ข้อทุกคน นี่คือคอลเลกชันพิเศษนะคะ ที่ครูเนยเอาเคล็ดลับของครูเนยเนี่ยมาแบ่งปันกันค่ะ การเขียนเนี่ยจะทำให้เราได้โฟกัส และเราก็รู้สึกฟินนะทุกคน ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง แบบนี้นะคะคำพูดศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นคำพูดอะไรก็ได้ แต่มันต้องโดนใจคุณ มันต้องเป็นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในการได้รับสิ่งนั้นหรือต้องการเป็นคนคนนั้นนะคะ เช่น ฉันเป็นคนโชคดีนะคะ รอบทิศทาง หรือว่าเงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแบบง่ายๆนะคะ หรือว่าฉันเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ฉันเป็นคนน่ารัก ฉันเป็นคนร่าเริง ฉันเป็นคนมีออร่าฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนดูดี ฉันมีวาจามหานิยมนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือการโปรแกรมคำพูดตัวเอง ทุกวันทุกคน นี่คือ affirmation นะคะ ที่เราสามารถเขียนเอาไว้เป็น collection พิเศษได้ใน bullet journal ของเรานั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะพอได้ไอเดียนะคะ ลองเอา affirmation นะคะ หรือว่าคำพูดศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ไป journal ลองไปเขียนกันดูนะทุกคน แล้วก็คีย์หลักสำคัญคือทำติดต่อต่อเนื่องกันทุกคน อย่างน้อยนะคะ 7 วันนะคะ ด้วยการเขียน affirmation เลือกมาคำพูดหนึ่งที่โดนใจคุณ แล้วเขียนให้มันครบ 21 ข้อ จากนั้นนะคะ เขียนเสร็จนะ ให้หยิบมันขึ้นมาอ่าน หยิบขึ้นมาอ่านด้วยทุกคนนะคะ แล้วถ้าตอนนึกขึ้นได้จังหวะไหนที่ล้างจานเสร็จไม่รู้จะทำอะไรนะคะ นึกขึ้นได้ก็ให้พูดประโยคศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะ เช่น ฉันรวยขึ้นในทุกๆวันและในทุกๆทาง หรือว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันหุ่น firm มาก อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ตอนนั้นนะคะ ขอให้คุณหยิบมันมาเขียน รู้สึกดีที่ได้เขียนนะคะ แล้วรู้สึกไปเลยว่าคุณน่ะเป็นเช่นนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่คือคอลเลคชันพิเศษของการเขียน affirmation ใน bullet journal ค่ะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ